มันเป็นบ้าไปแล้ว มีเขี้ยวแล้วมันบ้า มันบ้าแล้ว ดูไข่มันนี่ จับหำมันหน่อย เขาจับหำมันหน่อยดิ จับหำมันหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้ม อืม อืม อืม